ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บอยู่รอบตัวเราจริงๆค่ะ นอกจากเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องมีตัวช่วยค่ะ อยู่บ้านเรายังมีเครื่องฟอกอากาศ อยากจะได้อากาศดีๆ เพราะว่าเราออกนอกบ้านเนี่ยเราไปเจออะไรมาก็ไม่รู้ กลับบ้านมาเรามั่นใจมากในบ้านเรามีเครื่องฟอกอากาศ แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกอีกอะคะ
เจออีก
เออเราก็ต้องเจออีก เพราะฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศพกติดตัวไปเลยค่ะแต่ไม่ใช่เป็นเครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวนะคะ
อืม
ยังสามารถกำจัดแบคทีเรียกำจัดเชื้อโรคนะคะกำจัดฝุ่นกำจัดควันแถมสร้างโอโซนให้กับเราได้อีกด้วย วันนี้ค่ะเราอยู่กับผู้รู้ที่จะมาแนะนำนะคะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้เล็กจิ๋วแต่แจ๋วให้ให้กับเรานะคะ คุณฤทธีชัยวงศ์ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณฤท
ครับสวัสดี
ะ
ธี
ครับ สวัสดีครับ
นี่เลยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่านะมากี่ทีกี่ทีก็ขายดีมากๆ
เห็นแล้วแบบว่าเนาะ
เพราะว่าตัวนี้ตอบโจทย์คนในปัจจุบันมากๆเลยค่ะเพราะอะไรคะคุณฤทธี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถือว่า มันเป็นทางเลือกใหม่นะครับในการที่จะจะจัดการและก็ป้องกันเราจากเชื้อโรคในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
และเราพบว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่รับพกพาแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าได้ครบจบในเครื่องเดียวทั้งอากาศสะอาดนะครับ แล้วก็ปราศจากเชื้อโรค
อืม ค่ะ
วันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยอยากจะมีส่วนมาช่วยคนไทยนะครับให้ห่างไกลจากเชื้อโรคเนี่ยปกติเนี่ยตัวเนี้ย สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเรานะครับให้ผู้ชมในรายการนี้เฉพาะเลยนะครับเหลือเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้
โอ้ย
ลดเยอะมากๆเลยค่ะ
ลดให้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จัดส่งฟรีครับ จัดส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตอนนี้โทรได้เลยไหมคะคุณฤทธี
โทรได้เลยครับ
อ่าเล่าก่อนว่าเขาเนี่ยจะมาบริการเรายังไงคะคุณคนเนี้ยค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะ ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูฝากเบอร์ไว้ก่อนนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้
อืม
เครื่องนี้เห็นบอกว่าเอ่อเป็นทั้งเครื่องเอ่อจับแบคทีเรียเชื้อโรค
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ฝุ่น
ฝุ่น
แล้วก็ควัน
ครับดับกลิ่นด้วย
ควัน
ดับกลิ่นและที่สำคัญคือนะคะปล่อยโอโซนได้ด้วยเขาทำงานยังไงนะคุณฤทธี
ด้วย ครับ ตัวนี้นะครับมีสองเทคโนโลยีหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีที่หนึ่งก็คือเทคโนโลยีในการปล่อยประจุไอออนจำนวนมหาศาล
อ่า
นะครับตัวนี้มีประมาณหกล้านไอออนนะครับ
อืม โอ้เยอะนะ
ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรได้
ค่ะ
ค่ะ
รอบตัวเรานะครับหนึ่งตารางเมตรเนี่ยนะครับจะได้รับการปกป้อง
อืม
จากพวกเชื้อโรคหรือว่าพวกฝุ่นที่เป็นสารก่อภูมิแพ้ต่าง
ค่ะ
ค่ะ
ๆตัวนี้นะครับจะช่วยเรานะครับในส่วนที่หนึ่งเทคโนโลยีที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าโอโซน
อืม
อือฮึ
โอโซนเนี่ยมันจะมีสองประเภทประเภทที่เป็นพิษต่อร่างกายแล้วก็ที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
คือมีมีคุณก็คือมันสามารถจัดการกับพวกกลิ่นแล้วก็เชื้อโรคได้
อืม
อืม
ตัวนี้เครื่องผลิตมาในระดับที่ต่ำนะครับแต่มีประสิทธิภาพสูง
ค่ะ
นะครับนั้นมั่นใจได้
อืมจับ
เพราะฉะนั้นได้โอโซนที่สะอาดบริสุทธิ์
อืม
สะอาดบริสุทธิ์ครับ
แน่นอนพอร่างกายเราได้โอโซนสะอาดบริสุทธิ์ปุ๊บนะคะเลือดไหลเวียนดีทำให้เราแบบว่าสุขภาพดีนอนหลับสบาย
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือได้โอโซนในปริมาณที่พอดี
นะคะ อืมค่ะ
เพราะโอโซนโอสามนี่ถ้ามากไปมันก็ไม่
ใช่
<laughs>
อ๋อไม่ดีไม่ดี
ดีแต่เราจัดมาพอดีให้คุณ
ใช่ ใช่เห็น
ใช่ครับ
ผู้ชมนะ
บอกว่าสามารถจับพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยใช่ไหมคะ
เหรอคะ
จัดการได้นะครับเพราะว่า
อืม
ฝุ่นที่เข้ามาในรอบตัวเราเนี่ยเป็นประจุบวก ตัวนี้นะครับมันเป็นประจุลบที่ไปจับพวกฝุ่นเนี่ยให้ตกลงพื้น
ฟึบ อ่า
นะครับบางครั้งเราเจอมลภาวะ
อืม
เช่นพวกอากาศจากท้องถนน
อืม
ค่ะ
นะครับหรือบางทีฝุ่นควันจากธูปนะครับหรือว่าบางครั้งเราต้องไปเจอกับมลภาวะที่เป็นเชื้อโรคโดยที่เราไม่รู้ตัวเข้าโรงพยาบาลเจอคนที่ป่วยโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยเราป้องกัน
ค่ะ
นี่
เรานอกเหนือจากหน้ากากอนามัย
จะบอกคุณผู้ชมว่าเหมือนมีคนกางร่มให้กับเราระยะหนึ่งเมตรนะคะรอบตัว
ใช่ ใช่
อืม
กางข้างหน้าหนึ่งเมตรเอ้าเชื้อโรคอะไรอย่าเข้ามานะข้างอีกข้างอีกหนึ่งนี่อีกหนึ่งข้างหลังอีกหนึ่งข้างบนอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นรอบตัวเราเนี่ยในระยะหนึ่งเมตรนี่ปลอดภัยแน่นอนทีนี้ลองดูว่าสามารถจับควันต่างๆได้จริงหรือเปล่าในกล่องนี้เมื่อกี้นะคะเราทำควันขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเออดูซิว่าเจ้าตัว
นี่หนึ่งเมตร
AIREPURE Carry ของเราเนี่ยสามารถที่จะดูดควันต่างๆได้จริงหรือไม่
ใส่เข้าไปเลย
นี่อันนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้โห
นี่มีควันแล้วนี่ควันอะไรคะเนี่ย
เป็นควันที่เราทำขึ้นมานะคะอ่าเป็นเครื่องจำลองควันนะคะ
อ่า ครับเป็นเครื่องจำลองควันนะครับ ควันนี้ก็จะสะท้อนถึงเปรียบเหมือนกับมลภาวะเชื้อโรคต่างๆที่เข้า
ค่ะ
เฮ้ยดูสิแม่ดูดแล้ว
มานะครับสู่ ตัวของเราโดยที่บางครั้งเราไม่สามารถจะป้องกันตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม นะ
ตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะจัดการสังเกตได้ว่ามันจะไปปล่อยพวกไอออนนะครับไปจับพวกฝุ่นต่างๆให้มันสลายตัวลงมา
อืม
ไม่เข้ามาเขาเรียกเป็นฝุ่นตายแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราไปในพื้นที่ที่มี มลภาวะเชื้อโรคต่างๆนะหรือสารก่อภูมิแพ้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะช่วยเราให้เราสามารถที่จะปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกาย
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคภูมิแพ้บางทีแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
อืม
แพ้ขนสัตว์เกสรดอกไม้อย่างมิ้นเองเนี่ยแพ้ขนสัตว์แต่เลี้ยงหมาทำไงได้เรายังอยากอยากอยู่กับน้องหมาอยู่กินนอนด้วยกัน
อืม ใช่ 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 ใช่
หนูก็เลยต้องมีเครื่องนี้
ใช่ครับ
พกติดตัวไว้อันนี้ส่วนตัวเลยนะคุณผู้ชมตอนที่ได้เครื่องนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะคะมิ้นเนี่ยเอาเปิดเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็นอนหลับไปนะคะเอาด้านหน้าที่เขาปล่อยปล่อยปล่อยโอโซนเนี่ย
อืม
หันเข้ามาเงี้ยคุณผู้ชมเชื่อปะนอนทุกวันนี้หลับลึกไม่ฝันเลย
อืม
ไม่ควรเลยเนาะอืม
นอนดีมากเออดีมากอ่ะคุณผู้ชมแล้วตื่นมาไม่ฟุดฟิตไม่ฟุดฟิตไม่คันปากน้ำตาไม่น้ำตาไม่ไหลด้วยนะ
อืม
ใช่ครับ
คือดีอ่ะอันนี้คือดีสำหรับตัวมิ้นมาก
นี่นะนึกถึงนึกถึงคนผู้ผู้สูงอายุนะ
นี่นี่นี่ ค่ะ
อืม
ที่แบบบางท่านนอนติดเตียงแล้วอะ
ค่ะเออ
แล้วก็แบบลูกหลานก็หมั่นมาดู
ใช่
ได้เครื่องนี้วางไว้สักเครื่องนะ
อืม
คุณยายคุณย่าเราก็จะได้
ได้อากาศ
ใช่
อากาศดีนะ
ดีๆแล้วก็สะอาด
ใช่
ใช่เพราะ
ใช่ครับ
ด้วยอืม
ว่าถ้าได้ออกซิเจนเข้าไปเต็มที่ในเลือดเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ สุขภาพ
แข็งแรง
ได้ด้วยนะ
ดีเห็นไหมคะคุณผู้ชมดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยควันถูกดูดเข้าไปนะคะใน
ใช่ครับ นะครับจางอะ
AIREPURE Carry หมดแล้วนะคะ
หมดละเมื่อกี้ยังเป็นควันอยู่เลย
อ่าและที่สำคัญเนี่ยเวลาใครที่สั่งซื้อตอนนี้นะของมีจำนวนจำกัดนะคุณผู้ชมในหนึ่งกล่องคุณจะได้อุปกรณ์ครบเซตเลยใช่ไหมคะคุณฤทธี
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
ในเครื่องในตัวบรรจุ ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งสายนะครับ
ค่ะ อ่า
สายที่เป็น สาย
สายชาร์จอืม
ชาร์จนะครับแล้วก็มีสายคล้องคอนะครับ
สายคล้องคอให้อีก
สามารถที่จะนำไปติดตัวโดยการคล้องได้
ค่ะ
เหน็บได้นะ
นี่
อืม
ครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับโดยที่แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมมีความ
นะคะ ค่ะ
อ่าฮะ
ปลอดภัยสูงนะครับ
อืม
ดังนั้นก็สามารถมั่นใจได้เหมือนเราพกพามือถือเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับสามารถใช้ได้ถึง
อืม
สิบสี่ วันนี่คือสถิติที่เคยทำไว้นะฮะ
อ่า ไม่ได้ฟังผิดใช่
สิบสี่วันเลยเหรอคะสอง
ใช่ครับ
ไหมคะ
อาทิตย์นะ
ใช่ครับก็คือ
โอ
หนีบแบบนี้ก็ได้เนี่ย
้
ใช่ครับดังนั้นถือว่ามีประโยชน์มากเลยสำหรับคนยุคนี้ครับ
นะคะ
อือฮึ
ใช่แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อุปกรณ์ใน หนึ่ง กล่องเดี๋ยวมิ้นย้ำให้นะคะ หนึ่ง กล่องเนี่ยคุณจะได้เครื่องไป หนึ่ง เครื่องสายชาร์จ สายคล้องคอ วิธีการใช้คือเปิดด้านข้างแค่นั้นเองค่ะ เปิดกับปิดนะคะ ถ้ามีแบตมันจะเป็นสีเขียว ถ้าไม่มีแบตมันจะเป็นสีแดง ชาร์จครั้งแรกเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
ใช่ครับ
อยู่ได้ สิบสี่ วันนะคะ อันนี้สถิติมากที่สุดนะคะ แต่คุณอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วครั้งที่สองชาร์จแค่ หนึ่งถึงสองชั่วโมงพอค่ะ
หนึ่งชั่วโมง ใช่
แล้วก็ใช้กันไปยาวๆนะคะคุณผู้ชม
อ๋อฮะ
ย้ำโปรโมชั่นของมีจำนวนจำกัด และมีเฉพาะรายการ
ค่ะ
ห้า เช้าเมาส์ใหญ่เท่านั้น วันนี้ปกตินะคะ หนึ่ง เครื่องเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาท วันนี้พิเศษสุดๆ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ คุณลิธีลดให้เหลือ
หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นครับ
โอ้โห ลดไป สองพันนะคุณผู้ชม
โทรไปที่ไหนจ๊ะ
ศูนย์ แปด ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ค่ะศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ของหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมของไม่ได้มาบ่อยค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ โทรไปสายไม่ว่างใจเย็นๆ เบอร์ของคุณนะโชว์แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับให้นะคะ
โชว์แล้วค่ะ ดีต้องเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะได้เห็นของก่อนนะคะคุณผู้ชมขา
ใช่แล้วค่ะโอ้โหอ่ะของดีรีบสั่งซื้อวันนี้ขอบคุณคุณฤทธีมากๆค
ครับ
ขอบคุณนะค
่ะ
ครับ
ะ